ทำได้แต่ไม่มีใครแบกมา
อยากขึ้นไปอยู่บน บี ทีเอสเลย
ขอตั้งหน่อย เออ จริงๆจริงๆเคยคิดนะแบบว่าอยากทำป้ายใหญ่แต่ไม่รู้ว่าใครจะแบกมาให้ หรือว่าเราแบกมาเองอะหนู
แบ่งมาเชียร์ตัวเองเหรอ
แบกมาเชียร์ตัวเอง อะไรนะฮะ เปย์หน่อยนี่ไงครับผม
นี่ละ
อ๋อ รูดปืดรูดปืด
เมื่อกี้ใครเรียกลินลินนะ
ใครใครถามว่าเมื่อคืนหนูอาบน้ำไหม
นี่ฮะ อะไรนะครับ
มีคนถามได้ยินเสียงว่าหนูอาบน้ำไหม
หนูอาบน้ำไหมหรอ อาบสิครับ หนูอาบแล้ว
เมื่อวานนะ เมื่อคืน
อุ้ย
หนูยังไลน์มาบอกเฮียบอกว่าเฮียเฮียหนูหลับไปเลยไม่ได้อาบน้ำ แล้วแล้วจริง
เนี่ย
ๆ มันมีช่วงที่ผมโพสทวิตเตอร์แล้วผมแบบว่าไม่ได้อาบน้ำแล้วเราคุยตื่นมาแล้วคุยกันว่า หนูเราพบสิ่งใหม่แล้ว สิ่งที่ทำให้หน้าใสคือการไม่อาบน้ำ
เออ
เคยเป็นไหมฮะแบบว่าแต่มันเป็นแล้วแต่วันแบบว่า
ดู
ไม่ได้อาบน้ำมันตื่นมาก็หน้าใสอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ ก็เมื่อคืนง่วงแล้วครับ
อะไรนะฮะ
ไลฟ์เสร็จก็สลบเลย ก็เลยไม่ได้อาบน้ำเลย
ไม่ได้ไปอาบน้ำเลย
แต่หนูหอมเหมือนเดิมนะครับ
หนูไม่หอมเลยหนูฉีดน้ำหอมมา
<laughs> ไม่ฉีดก็หอมอยู่ดี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อย่าเห็นฉีดนะ
<laughs>
อะไรนะครับ หนูหอมแค่ไหน
ฮะ ของเฮียมันโป๊นะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบหนู
หรือว่าจะบอกว่าเฮียเหม็น <laughs> หอมเพราะว่าฉีดน้ำหอมมาเหมือนกัน
คุยอะไรกันดีครับ
ใครมาตั้งแต่ตอนตีสามอะมีมีจริงเหรอตี
เจ้าบุ๊กเหรอ
ตีสามเลยเหรอทำไมอะมาเช้ามาก ตีสามตีห้าหกโมง
ตีห้า
จริงเหรอทานข้าวแล้วใช่ไหม อย่าลืมนะครับผม <laughs> อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วงเดี๋ยวไม่สบาย
ทำกับข้าว
จะเลี้ยงเหรอ
ไม่เก่ง
จริงๆก็อยากเลี้ยงนะ
ทำไม่เก่ง
เป็นไปได้ไหม
หนูทำกับข้าวไม่เก่ง เปล่าครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหนูไม่ได้พูดอะไรเลย
หนูร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอา
โอ๊ย เพลงอะไรอ่ะ อูอูอาอายแล้วครับ มีอูอา
อันเนี้ยคือแบบร้องแบบน่ารักมาก แล้วแบบเป็นที่จริงอะเป็นตอนแรกอะไม่ได้แบบว่าไปตั้งใจแบบฟังแบบ
อูอาอาย
original แต่พอว่าหนูร้องแบบ
อูอาอายเออ จริงๆ original เขาร้องไว้เท่มากเลยทำไมหนูร้องมัน น่ารักขนาดนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นที่หนูอัดมันเป็นไง ตอนที่แบบ
อูอาอายก็น่ารักน่ารักจะแบบ
อ๋อเจ้าอ๋อ พี่พี่เขาบอกว่าให้อัดแบบน่ารักน่ารักใช่ไหม
ใช่แบบน่ารักน่ารัก
นี่ไงหนูจะได้แก้วันนี้แล้วหนูจะแบบ original แล้ว
อูอาอายนั้นมุสตะกจาไหน
ไม่เอาน่ารักไม่เอาน่ารัก
เอาน่ารัก
เอาเวอร์ชัน original
ต้องแบบต่ำๆหรอ
ต้องแหบๆใช่ไหม
อูอาอาย
โอ
นั้น้มุสตะกจาไหน เออมันเป็น มันก็จะแบบอืมต่ำๆเลยไหนเฮีย
อะไรนะอยากลองทำด้วย
ไม่เห็น ให้เฮียทำด้วย
มันต้องแบบว่าแหบๆได้ปะ
อูอาอาย เออ
เหมือนจะหมดลมหายใจ สาระไม่มีอีกแล้วครับวันนี้
ไม่มีสาระเลย เฮีย
ทุกคนอยากได้สาระไหมเดี๋ยว
ไม่เอาเหรอครับ
ไม่เอาไม่เอาสาระ
อืม
ขอหน้ามูมูหน่อยครับ สาระไม่มีแต่ขอสารภาพรักได้ไหม
ว้าว
อ่าพูดอะไรพูดมาให้ให้โอกาสพูดให้โอกาสพูดมา
อันนี้คือดีใช่ไหมครับ
คือดีใช่ไหม
รักเหมือนควายเนี่ย หนูก็รักทุกคนเหมือน ไม่ควายสิ
จริงๆคือหมายหมายถึงว่า เป็นรักที่ใหญ่โตอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ใช่
รักเหมือนช้างเลยเพราะว่าช้างตัวใหญ่กว่าครับ
รักเหมือนช้างเลย
อะไรนะครับรักเท่าโลกรักเหมือนวาฬเลยโอ้ใหญ่อยู่นะครับใหญ่เลย เรามาคุยเรื่อง มาคุยเรื่องที่หนูไลฟ์กับเฮียเมื่อคืนดีกว่าเรื่องอ๋อ photobook ครับ อ้าวอะไรอ่ะ คิด อันนี้หน้าหนูเหรอ หนูทำหน้าแบบนี้เมื่อไหร่ครับ
ตอนตอนที่เล่นเกม เกมสักงานหนึ่งว่าหนูเดี๋ยวนะ
จำไม่ได้อะงานไหนไม่รู้ครับ
อันนี้อันนี้มี หนูพันมีมนะฮะตอนนี้
หนูน่าเกลียดมาก หนูเหมือนปลาอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่ารักเลย ทำให้ดูหน่อยเหรอ ตรงนี้เลยเหรอ น่าเกลียดอ่ะ โอ้ มีหน้าแบบนี้ด้วยแบบ
มีมนะมีมใหม่ของหนู
<laughs> หนูมีเยอะมาก
ใช่ทำสติกเกอร์ได้เยอะแล้วนะหนูทำ emotion อะไรอย่างเงี้ย นั่นหน้าไหนฮะ อะไรนะครับผม โอ้ นี่อยากรู้อ่ะ จริงๆมีหลายรูปเลย ขอบคุณมากที่มา อ๋อพระเจ้า ข้างหลังระวังตกนะ อย่าเบียดกันนะข้างหลัง ระวังเบียดกันนะ
เห็นไหมอะครับ อยู่นู่นเลย
ลูกสาวอยู่ทางนี้อะครับ เป็นพ่อเป็นพ่อ
ท่าทองสาม
อุ้ยมีตัวนู้นด้วยมีตัวนู้นด้วยสวัสดีครับ
จ๋า
ลูกหมา
เฮียนิวเหรอจ๊ะหืม
จ๋า
ไงจ๊ะ
ทำไมต้องจ๋า
ทำไม
ทำไมต้องมาจ๋ามาจ้ามาจ้ามาจ๋าด้วย
เฮียนิวไงครับ
อ๋อเฮนิว
อ้าวลงไม่ได้กระเป๋าตื้นนะ
หากระเป๋าไม่เจอ
กระเป๋าตื้นนะลงไม่ได้ หืม เฮียนิวขา ขา
ชอบหมาไหม เป็นหมาอยู่ครับตอนนี้ โฮ่โฮ่ อยากเลี้ยงหมามากเลย ถ้าถ้ามีพื้นที่บ้านจะเลี้ยงหมาแล้วก็จะเปิด account หมา
หืม มีไก่ด้วยเหรอครับยืมเล่นได้ไหมอ่ะ
เลี้ยงแมวนี่เลี้ยงแมวอยู่นี่ไง แมวซนมากเลยเนี่ยดู
เอาไปไหนอ่ะ เอา ไปไหนเอาไปหาไก่เหรอไม่มี
เอาไปหาไก่ หนูเอาจริงทั่วสยามเมื่อกี้ตกใจเสียง เมื่อกี้คนเดินเข้าสยามผ่านไปเนี่ย
อ้าว เฮียบอกว่ามันกลางสยามเลยนะ แล้วไงอ่ะ
เออ
หนูว่า
เออแล้วไง
หนูแค่เล่นไก่เองไม่ได้หรอ
หนูนิวต้องมีแฮชแท็กแล้วฮะ ต้องมีแฮชแท็กแล้ว
ไม่ดูคืนดีกว่าครับ น้อง ขอบคุณครับ
วิงครับวิง อันนี้คือโอเคหรือว่าจีบหรือเอ่อ หนูมีอะไรจะพูดนะ
ใช่หนูจะคุยเรื่อง photobook ไงที่หนูไลฟ์อ่ะ ใช่ครับมันเร็วเร็วใช่ไหมอ่ะ อะไรนะครับ โอ๊ยเออฮะ
ครบสิต้องซื้อให้ครบ
ครบ <laughs> ใช่ครับต้องซื้อให้ครบนะ อืม แต่จริงๆก็เร็วเร็วไปหน่อยเหมือนกันแหละครับขอโทษทุกคนเลยนะครับมัน
ใช่ขอโทษด้วยครับที่เร็วแต่ก็
แต่ว่า อยากจะให้ทานวันที่ยี่สิบสองอ่า
อืม
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็น่าจะจัดหลายรอบอยู่แหละ
จริงๆถ้าสมมติว่าใครแบบสมมติถ้าจัดยี่สิบสองจริงสมมติว่าถ้าแบบมีคนที่แบบเกินจำนวนจริงก็อาจจะมีรอบสองเนาะถ้าแบบว่าแบบกระแสตอบรับดีแล้วคนแบบว่าอุดหนุนกันเยอะอะไรเงี้ยอย่างที่หนูบอกอยากไปสักสิบแปดภาค
อืม <laughs> มีแค่สี่ภาคไม่ใช่เหรอ
อ๋อสี่ภาค
สี่ห้าภาค
เหนือตกกลาง อะไรนะฮะ
อืมครับ
ฝากด้วยครับผมมีหลายลุคเลย
ก็ อ๋อ เมื่อวานเหมือนเออที่หนูบอกว่า อะไรนะที่บอกว่าถ้าโอเคก็พิมพ์โอเคใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไม่โอเคก็ที่หนูบอกว่าไม่ต้องพิมพ์ใช่ไหมแต่หนูไม่ได้ ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับ เหมือนจะมีแอบดราม่าเล็กๆด้วยหนูไม่ได้หมายความแบบนั้นนะหนูแค่อยากจะบอกว่า แบบ อะไรไม่ได้อยากจะบังคับทุกคนถ้าเกิดว่าไม่โอเคหนูก็ไม่บังคับครับหนูแค่อยาก confirm ทุกคนเฉยๆว่าโอเคอยากให้ทุกคนแบบสบายใจ โอเคไหมครับ
โอเคไหม
ขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าหนูแบบเจตนาไม่ดี
ตอนนี้หนูโอเคไหม
โอเคหนูโอเค
โอเคโอเค
ครับ หนูไม่ร้อง
โอเคโอเคโอเค
<laughs> หนู แข็งแกร่งอยู่แล้ว โอเค <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะไม่ร้องเฉยดิ
ทำไมเศร้าอ่ะ
ไม่เศร้าครับโอเคครับทุกคนโอเคหนูก็โอเคครับ โอเคนะ
ฝากด้วยนะ
ใช่ครับ อืม
อะไรนะครับ
ถ่ายรูปแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับ
หมดเวลาแล้วฮะอ๋อถ่ายรูป ได้เลย
เรามาถ่ายรูปกันเถอะครับ อาจจะร้อนหน่อยนะทุกคน ทุกคนบอกไม่เย็นครับเหม็น
ตกใจนึกว่าเสียงอะไรเสียงหนูเหรอ
สิดู
นึกว่าทีมงานเปิดเอฟเฟกต์แบบว่าน้ำแข็ง
ไม่เหม็นเพราะกินฮอนครับใช่ปากหอมสดชื่นเลย
ทุกคนขอถ่าย story หน่อย แท็กด้วย
AirDrop โอ้โห AirDrop วันนี้
AirDrop ด้วย
กี่คนครับเนี่ย ทุกคนบาย bye bye กันนะ
ท่าอะไรดีหนูท่า bye bye
bye bye แหละหรือว่า
bye bye so hot อืม โอเคทางนี้นะ bye bye กล้องนะ
bye bye กันครับ bye bye กล้องกัน
หนูหนูใส่เอฟเฟกต์ด้วยให้ด้วยนะ
ฮะ
เพื่ออรรถรสในการถ่าย story
โอเคครับ ได้
หนึ่ง
เฮียบอกว่ามันกลางสยามไม่ใช่หรอ
สอง ไม่ทันแล้วหนู
<laughs> โอเค
หนึ่งสอง ไป
เย้
เย
เย้
้ ไปแล้วไปไปแล้วไปไปแล้ว
เอาหนูหลุดเฟรมแล้ว
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว เอ้ ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
เย้
เอ้ นี่ ไปด้วย
เย้ มีป้ายด้วย
เย้
โอเคถ่ายคลิปแล้วถ่ายรูปกันครับอีกแป๊บเดียวนะทุกคนอย่ามาอย่า
อีกแป๊บเดียวทุกคนจะหายร้อนแล้ว
หนูรู้ว่าทุกคนร้อนนะแป๊บเดียวครับ อยากอยู่เหรอครับ <laughs> อยากอยู่ โอเคเราอยู่ถึงเที่ยงคืนเลยก็ได้ครับ
เอานะ
ไม่ได้
เฮียโม้เลยนะ
เดี๋ยวโดนคิดเงินเพิ่มนะครับ
ข้างๆก็เห็นนะทุกคน โอเค เราแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ถ้าแบบสดชื่นเหมือนฮอนน้ำแข็งใส <sighs> ไม่ลองเลยฮอนน้ำแข็งใส โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณฝั่งนี้ขอบคุณมากฮะนี่มาฝั่งนี้กัน ตรงนี้
อ่าฝั่งนี้ก่อนครับ
อ่าตรงกลางตรงกลาง
ทำท่าอะไรดีอ่ะเอาตรงกลาง <coughs>
หนูทำ พี่ซีบังหนู
โอ้ยหนูนั่งแล้วกัน เฮีย
บังนอนเลย
ท่าอะไรดีครับ อ่ะ ท่าอะไรแมว แมวอย่างนี้ละกันครับ เป็นแมว
แมว
มุมสุดท้ายครับฝั่งนี้ท่าอะไรดีนะ
ถ้าอะไรดีฮะ ถ้าจุ๊บจุ๊บเหรอ
ท่าอะไรดีครับ
อ๋อถ้ามูฟู
มีนี้มี วาย ทู เค ด้วยมี
ถ้าแก้มป่องไหมเหรอ
แก้มป่องดีกว่าครับน่ารัก
ข้าวแก้มป่องเหรอข้าวหัวใจ ข้าวแก้มป่อง
แก้มป่อง
ทุกคนเห็นข้างหลังเลยนะ ลองเวียดกันนะ โอเค
เอ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
โอ้ยขอบคุณนะครับที่มานั่งรอตั้งนานเลยตั้งแต่เช้า
ขอบคุณมากเลย รู้ว่าเหนื่อย
อืม
อย่าลืมหาข้าวกินด้วย
โอเค 谢谢大家来找我们นะคร
เชียร์เชียร์คัรับ
บ เดี๋ยวจะต้องไปแล้วใช่ไหมใช่อ่ะฮะ ถ้าบายบายเหรอ
อืมมีเขาทำอยู่ข้างหลังก็เลยทำตาม สองสาม อะไรนะ
ถ้าทองซาวอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
ถ้าทองซาวอีกรอบหนึ่ง
ทุกคนร้อง ทุกคนร้องไหมล่ะ เดี๋ยวนะหนูมา
แต่ท่อนที่เต้นมันร้องยังไงนะอ๋อ
เพื่อนใช่ไหมคือว่าเพื่อน
ใช่แต่หนูเต้นได้แค่นิดเดียว
หนูเฮียก็ได้ว่าหนูอะไร
อ่า โอเคครับแต่ทุกคนร้องนะ
มันท่อนเพื่อนใช่ไหมหนู เริ่มเพื่อน
ใช่ครับ หนึ่งสองสาม เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่เคยจะหล่อสักครั้งเลยเฮีย
จริง หนูไม่เคยมีฟอร์มเลย <laughs> หนูมีแต่อะไรก็ไม่รู้
อยากให้เต้นเพลงจีซู เมื่อวานหนูไปแอบซ้อมมาเห็นอยู่ใน story เต้นไง
แต่หนูเต้นไม่เป็น หนูยังไม่ได้ซ้อมจริงๆเลย เต้นได้แค่นี้เลย <laughs> เต้นไม่เป็นแล้ว หนูชอบว่าเพลงเขาน่ารักมากเลย อ๋อ หมดเวลาแล้ว
อ๋อครับโทษที <laughs> ครับผม
เกินเวลาครับ เดี๋ยวไปแล้วนะครับทุกค
เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน
น ขอบคุณนะที่มาหาครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ข้างหลังด้วยนะครับบ๊ายบายฮะ
ไว้มาเจอกันใหม่นะคุณข้างบนนู้นด้วยครับ
ขอบคุณมากที่มาหาวันนี้นะฮะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
ใจเจียนนะคร
บายเจน
ับ
อาริกาโตโกไซมา
รักเหมือนกันครับ บ๊ายบาย
อันยอง
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับข้างหลัง
บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมพักผ่อนแล้วก็หาอะไรทานด้วยนะครับทุกคน
ใช่ครับ กลับบ้านดีๆนะครับ
See you เจอกันนะครับ
ไว้มาหากันใหม่ด้วยนะ
เจอกันครับผม ขอบคุณมากครับผม ฝากเฮียกับหนูแล้วก็ฝากฮอนด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
น้ำแข็งใสด้วยนะครับผม ขอบคุณมากเลย
จะได้สดชื่นเหมือนหนู
ใช่ไหนหนูทำหน้าสดชื่นสิ
ใช่
เบาไป
พอแล้ว
งั้นเราจะกลับเดินไปอย่างท่าสดชื่น หนึ่ง สอง สาม เจอกันครับ เจอกันครับทุกคน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ครับครับ